จังหวัดยโสธร คิกออฟป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดยโสธร ได้จัดกิจกรรม จังหวัดยโสธร คิกออฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยกิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วย กิจกรรมการล้างถนนลดฝุ่น กิจกรรมการตรวจวัดควันดำลดมลพิษ กิจกรรมการฉีดพ่นละอองน้ำลดฝุ่นในชุมชน และกิจกรรมงดเผาลดฝุ่น เปลี่ยนฟางข้าวเป็นปุ๋ย
นายนพดลผุดผ่องเกษตรจังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยโสธร ได้จัดกิจกรรมงดเผา ลดฝุ่น เปลี่ยนฟางข้าวเป็นปุ๋ย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นเตือนให้แก่เกษตรกรได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเผา ตลอดจนนำเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อเป็นทางเลือกทดแทนการเผา ให้แก่เกษตรกรได้นำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณแปลงเรียนรู้ เกษตรกรต้นแบบ นายรัตนพงษ์จันทวงศ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โครงการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรสัญจร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง และงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอทรายมูล แปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์ หมู่ที่ เก้า ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร สถานที่บ่มเพาะองค์ความรู้ ศาสตร์เกษตรอันทรงคุณค่าโดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมงานจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ราย การดำเนินการกิจกรรมดังกล่าว ประกอบด้วยกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมปล่อยปลาตะเพียนเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมปล่อยแหนแดงเฉลิมพระเกียรติ และการชมนิทรรศการและฐานเรียนรู้ด้านการเกษตรของศูนย์สพกโครงการเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรสัญจร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง และวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองยโสธร หมู่ที่ สิบ ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร เกษตรจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและระดับอำเภอ พี่น้องเกษตรกร นักเรียน เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย กิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วยการไถกบตอซังเฉลิมพระเกียรติ การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ การปล่อยปลาตะเพียนเฉลิมพระเกียรติ การปล่อยแหนแดงเฉลิมพระเกียรติ และเยี่ยมชมนิทรรศการและฐานเรียนรู้ด้านการเกษตรของศูนย์สพก
กิจกรรมอบรมให้ความรู้ในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่เหมาะสม โดยนายปรีชาลาภารัตน์ สหกรณ์จังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายตรีประภัส พรสุภสิทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร จัดอบรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตร การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ ให้ความรู้เรื่อง การบริหารจัดการ การดำเนินธุรกิจของกลุ่ม การตลาด และช่องทางการจัดจำหน่าย การปรับปรุงบำรุงดิน และคลุมดิน การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงจิ้งหรีด รวมทั้งการจัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีรายรับ รายจ่าย ณ ศาลากลางบ้านหนองชุม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว และศาลากลางบ้านหนองแหน ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร การขับเคลื่อนกิจกรรม การส่งเสริมและปลูกพืชหลังนาผ่านระบบสหกรณ์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยมีเป้าหมายสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน สอง แห่ง คือสหกรณ์การเกษตรกุดชุม จำกัด และสหกรณ์การเกษตรทรายมูล จำกัด โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกสหกรณ์ปลูกพืชหลังนาชนิดต่างๆ อาทิเช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลือง และพืชชนิดอื่นๆ ทดแทนการปลูกข้าวในฤดูนาปัง เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำนาปัง เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกสหกรณ์มีรายได้ที่มั่นคงจากการปลูกพืชหลังนา ทดแทนการปลูกข้าวนาปัง